เธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ
และบอกว่ามี
วันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังเรามาอยู่ที่สโมสรทหารบกค่ะและแน่นอนค่ะวันนี้มาในนามของคนไทยคนหนึ่งนะคะที่มีหัวใจที่รักชาติเต็มเปี่ยมเลยค่ะและยิ่งไปกว่านั้นเรามีโอกาสได้มาสนทนากับคุณหญิงแพทย์หญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ค่ะ
ยังรอเธอ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อย่า
ท่านทำงานมาเยอะแยะมากมายนะคะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาชีพแพทย์เนี่ยแน่นอนว่าต้องเกิดจากความกรุณาออกมาจากใจอยู่แล้วนะ
อย่า
ค่ะ
คะและวันนี้ได้ฟังท่านร่วมสนทนาในเรื่องหัวข้อที่ว่ากูหวงห่วง
เป็น
ชาติของกูอยู่สวรรค์นะคะซึ่งก็เป็นการได้เอ่ยถึงพระนเรศวรมหาราช
ค่ะ
พระมหากษัตริย์ของไทยที่ทรงกอบกู้แผ่นดินไทยแล้วก็ในตอนหนึ่งเนี่ยที่คุณหญิงหมอได้พูดถึงว่าเรามีศาสนาอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะเรามีพระมหากษัตริย์
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอยากจะขอโอกาสสนทนาในในเรื่องนี้กับคุณหมอค่ะว่าทำงานหนักมากแล้วก็ภาพที่เราเห็นกันแล้วทุกคนเนี่ยต้องบอกว่าโดนใจกันทั้งนั้นนะคะภาพที่คุณหญิงหมออยู่ท่ามกลางศพเมื่อครั้งที่เกิดเหตุสึนามิอยู่ภาคใต้แล้วรับประทานอาหารอยู่ตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะนี่คือสิ่งที่หล่อหลอมในการทำงานคุณหมอในการเป็นตัวคุณหมอมาโดยตลอดค่ะขอขอขอโอกาสในเรื่องนี้
ค่ะ คือ เอ่อ การเลือกเป็นหมอเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่ได้ช่วยคน
ค่ะ
แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเราอยากจะเลือกอะไรที่มันเป็นตัวเราได้นะคะ ก็คือเช่นเราอยากจะแต่งตัวอะไรประมาณนั้น
ค่ะ
ก็เลยทำให้จุดลงตัวมันมาอยู่ที่ เอ่อ พยาธิแพทย์ ซึ่งก็มีงานส่วนหนึ่งเป็นการผ่าศพ
อืม ค่ะ
แต่พอเลือกมาอยู่ตรงการผ่าศพปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เราไม่เคยคิดมาก่อน และมันเป็นประโยชน์ยิ่งคือการได้เห็นธรรมะของชีวิตผ่านความตาย
อืม ค่ะ
และก็เรื่องราวของคน
ค่ะ
ครับขออนุญาตเรียนเชิญ
ตาย นะคะซึ่งมันทำให้เราเนี่ยได้เห็น
ตามที่พระอาจารย์
เอ่อการเกิดนะคะก็คือ
ชายกลางนะครับ ได้เจริญพรเรียนเชิญ
มนุษย์เกิดขึ้นมาได้อย่างไร
ค่ะ
ลงไปที่บริเวณชั้นล่างชั้นหนึ่งนะครับ
นะคะรวมทั้ง เวลาเราจะตาย ความตายเนี่ยมันไม่มีเหตุมีผล
ที่ห้องอาหาร บริเวณชั้นล่างชั้นหนึ่งครับ
ซึ่ง ไอ้งานตัวนี้ค่ะที่ทำให้เราเริ่ม
ทราบว่าเป็นอาหาร
ค่ะ
เริ่มเห็นว่า
แบบบุ
การเกิดเนี่ย
ฟเฟ่
มันต้องมีเหตุผล
ครับ
มากกว่าการที่เรามาอยู่ในโลกนี้แล้วก็เป็นใครอะไรประมาณนี้
เรียนเชิญไป
อืม
ที่สุดเราก็ทราบว่า
รับประทานอาหารที่บริเวณชั้นล่างนะครับชั้นล่างครับตามอัธยาศัยด้วยนะครับตามอัธยาศัยครับ
คำตอบอยู่ที่ธรรมะ คำตอบอยู่ที่ธรรมะนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ได้เข้าใจอะไรมากก็คือหมายความว่าธรรมะบอกเราว่าคนเราต้องเวียนว่ายตายเกิดอะไรก็ว่าไป
ค่ะ ค่ะ
จุดที่สำคัญที่สุดก็คือการได้เข้าไปอินเดียนะคะ ตอนที่หลังจากเหตุการณ์สึนามิแล้วได้เจอท่านเจ้าคุณและแนะนำเนี่ย
ค่ะ
พอไปที่อินเดียเนี่ยเราก็ใช้วิธีวิทยาศาสตร์
อืม
อย่างแรกเลยเราได้เห็นว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย เมื่อครั้งที่ทรงจะนิพพานเนี่ยครั้งที่มีชีวิตในภพสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
ลำบากมากนะเพราะมัน สองพันหกร้อย ปีที่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ชีวิตท่านก็ต้องเจอสารพัดอุปสรรค มันทำให้เราเห็นเรื่องแรกค่ะว่าเฮ้ยมนุษย์เราเนี่ยไม่ได้แปลว่าสิ่งที่ดีก็คือการที่ไม่เจออะไรที่เลวร้ายเลยไม่ใช่
อืม
ไอ้สิ่งไม่ดีทั้งหลายเนี่ยมันมีความหมายให้เราฝึก
หมายถึงว่าแม้แต่พระบรมศาสดาที่ตรัสรู้
ค่ะที่
วิชาที่ยิ่งใหญ่แต่พอจะปรินิพพานก็
ใช่ ก็มีมีมารผจญว่านั่นเถอะ
อืม
พูดง่ายๆก็คือว่าไม่ได้แปลว่าการไม่มีอะไรเลยอุปสรรคในชีวิตคือสิ่งประเสริฐไม่ใช่นั่นคือคือสิ่งที่เราเจอนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
พอเรื่องที่สองค่ะ ก็เริ่มมองว่าอ้าวแล้วมันพุทธศาสนามันเกิดอะไรขึ้นมันหาย จบจากอินเดียใช่ไหมคะคือหลังหลังเสด็จปรินิพพานแล้วก็สามร้อยปีก็หายละถูกทำลายเกลี้ยงเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็มามอง มันไปอยู่ที่ไหนอะประเทศที่ดีที่สุดเลยในการที่ศาสนาอยู่เนี่ยกลายเป็นประเทศไทย
อืม ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าเราเชื่อคิดเอาเองทึกทักแต่เราก็ไปดูค่ะข้างๆพม่า เขมร
อืม
กัมพูชาลาวเวียดนามมันหายหมดเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ในฐานะวิทยาศาสตร์ก็มาต้องมาตั้งคำถามว่าทำไมจึงอยู่ทำไมจึงหาย เราพบว่าสิ่งเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือ การที่ถูกเป็นเมืองขึ้น
อื
แล้วก็พอต่างชาติเนี่ยเขาก็ทำลายระบอบกษัตริย์ทั้งหมดของคนตะวันออก
ม ค่ะ ค่ะ
ยกเว้นประเทศไทย
ค่ะ
จากนั้นเราก็เลยเริ่มกลับมามองว่า ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ย ศาสนาของประเทศไทยเนี่ย มายังไงอยู่ยังไงเราก็เริ่มเจอแล้วค่ะ
อา
เริ่มเจอว่ามีความเกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ มากบ้างน้อยบ้างในแต่ละรัชกาลนั่นคือจุดเริ่มต้น จากการทำอาชีพเนี้ยแล้วก็มาเจอค่ะ
อืม อืม คุณหมอบอกว่าได้เห็นความตายที่หลากหลาย แล้วบอกว่านี่แหละคือธรรมะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็
มันเป็นยังไงคะ
เอ่อด้วยความที่เราก็จะตั้งคำถามคือคืออย่างเดิมที่มันตั้งคำถามอยู่ว่าการที่เราเจออุปสรรคแปลว่าอะไรอะไรเงี้ยที่พอมันมาเจอเรื่องความตายเนี่ยเราก็พบว่าเฮ้ยบางคนนะยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ
ค่ะ อืม
ทำไมตายอย่างอเนจอนาถอย่างยกตัวอย่างลูกศิษย์นะคะ
ค่ะ
นักเรียนแพทย์ถูกยิง แล้วก็ตัดคอแล้วก็เฉือนออกเป็นชิ้นเล็ก
อืม
ๆทำไมเขาทำอะไรจึงเจออย่างนี้
ค่ะ
มันปรากฏว่าไม่พบคำตอบในโลกปัจจุบัน
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เราเริ่มคิดว่ามันต้องมีเหตุผล
อืม
อื่น ปรากฏว่าธรรมะเนี่ยตอบคำถามนี้ได้ นั่น มันเหมือนคนเรายังไม่ทันชดใช้หมดในโลกนี้ ไอ้สิ่งที่ยังเหลือที่เราต้องชดใช้กรรม มันยังต้องตามกลับไปในอีก วงจรหน้า ถ้าเรายังไม่นิพพาน
อืม ค่ะ
มันก็ทำให้เราเริ่มเข้าใจว่า เอ่อไม่ควรจะอยู่กับความสุข แต่ควรจะใช้โอกาสที่เราเจอความทุกข์สร้างประโยชน์ คือความสุขจะไม่สร้างประโยชน์ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราเจอปัญหาหรืออุปสรรคเนี่ย ควรจะเอามาสร้างประโยชน์ อันนี้ได้จากความตาย เพราะว่าเราพบว่า
อ๋อ
มันไม่ได้คนดีต้องตายดีเสมอไปประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ คุณหญิงหมอบอกว่า จากที่เจอว่าเขาตาย ทั้ง ๆ ที่เขายังไม่ได้ทำอะไรมาเลย
อืม
แล้วมันไม่ใช่เรื่องของชาตินี้ แล้ววิชาสมัยใหม่ที่คุณหญิงหมอเรียนมาเนี่ยมัน
ค่ะ
มันจะขัดกันไหมคะกับเรื่องของความเชื่อ มันจะเก่าไปไหมคะ หรืออะไรยังไงคะ?
คือโชคดีที่ในวัยเด็ก โรงเรียนและพ่อแม่ได้สอนในหลายๆสิ่งที่มันไม่มีคำตอบทางวิทยาศาสตร์
อืม
มันก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่หลง ว่าเราจะเชื่ออะไรจะต้องเป็นคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์
ค่ะ
นะในขณะเดียวกันเนี่ยเราจะพยายามหาคำตอบจากสิ่งที่เราเจอ
ค่ะ
ซึ่งเรื่องราวของความตายเนี่ยเป็นสิ่งที่อธิบายได้ดีที่สุด
ค่ะ
และปรากฏว่าจังหวะที่ที่เห็นชัดที่สุดนะคะ ก็คือการทำคดีเนี่ยเจนจิรา
อืม
ชีวิตเราเปลี่ยนแบบมากมาย
ค่ะ
ถ้าเราใช้หลักที่คนอื่นเขาพูดกันในสังคมเนี่ย ทางออกมีทางเดียวค่ะ นั่นก็คือคุณหมอกำลังจะดับ ดับหมายความว่าคนเรา ดังเร็วดับเร็ว ยิ่งสูงยิ่งหนาวเราจะต้องหนาวตาย
อืม
แต่ว่าถ้าเราเอาธรรมะมาคิด มันก็จะมองเห็นทางออกว่าเออ
ค่ะ
มีทางอื่นไหม ก็พบว่า ก็ถ้าเราไม่ได้คิดว่าเราดัง เราก็ไม่ดับ
อืม
ถ้าเราไม่คิดว่าเราสูง เราก็ไม่ตก
ค่ะ
เราก็เลยเริ่มเข้าใจภาวะธรรมอันหนึ่งก็คือทุกอย่างเป็นเรื่องสมมุติ
อ๋อ
ใช่ไหมคะ มันก็
อือ ๆๆค่ะ
นี่นี่คือ ด้วยเพราะว่าในวัยเด็กไม่ได้ถูกสอนว่าธรรมะไม่น่าเชื่อถือ เพราะเอิญถูกสอนเราก็เลยไม่ค่อยได้ ไปคิดในแบบไม่จริงหรอกอะไรประมาณนั้น มันจะทำให้ลุ่มหลง นี่พอเราคิดได้จากกรณีนี้มันก็ทำให้จากนั้นมาเนี่ย
ค่ะ
ทำให้ต้องยิ่งแสวงหาข้อมูลในทางธรรมะเพิ่มขึ้นค่ะ
อืม ข้อมูลในทางธรรมะที่คุณหญิงหมอพูดถึง ก็คือข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับตัวเองได้พัฒนา
ในเรื่องของการสร้างความดีหรือว่าธรรมะในตัวตน ยกตัวอย่างนะคะ
ค่ะ
ก็ถ้าเรารู้ว่าคนเราเกิดมาเนี่ยไม่ใช่ ควรจะมีความสุข แต่เราควรจะมองว่าเป้าหมายที่สุดคือนิพพานคำถามคือจะนิพพานยังไง
ค่ะ อา
เราก็เริ่มได้คำตอบค่ะ
อืม
เพิ่งเข้าใจคำว่าพระโพธิสัตว์ นั่นก็คือเส้นทางที่จะไปสู่ เป้าหมายคือนิพพานเนี่ย มนุษย์ต้องสะสมสามอย่างสามแต้ม
ค่ะ
ทานศีลบารมี
อืม
เราเลยทานศีลภาวนา
ค่ะ
ก็เริ่มเข้าใจแล้วค่ะว่า อ๋อ ทานเนี่ยเราเข้าใจอยู่แล้ว เราทำให้เขาอยู่แล้วศีลเราก็รักษาศีล
ค่ะ
แต่ว่าเรารู้แล้วพระสงฆ์เนี่ยรักษาศีลมาก หมอก็เริ่มเพิ่มศีลแปด
อืม
ส่วนภาวนาเนี่ยก็เพิ่งจะเข้าใจว่าอ๋อ
ค่ะ
ที่ยุบหนอพองหนอหายใจเข้าหายใจออกเนี่ย ที่แท้ก็คือเป็นพลังที่จะส่งให้เราไปสู่เป้าหมายคือนิพพาน
ค่ะ
นั่นก็คือเขาเรียกศึกษาเพิ่มเติม ทีนี้พอมาดูอันที่สองก็คือ
ค่ะ
ไอ้การสะสมสามแต้มเนี่ยสามอย่างเนี่ยมันมีสองเส้นทาง
อืม
เส้นทางหนึ่งก็คือเหมือนที่ ผู้สละทางโลกทั้งหลายก็คือท่านทำสมาธิ
ค่ะ อืม
ใช่ไหมคะแต่ว่าอีกเส้นทางหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าโพธิสัตว์
ค่ะ
เราก็เลยมองว่า ถ้าอย่างนั้นเรายังถนัดทางนี้ค่ะ คือการที่เราไม่ได้ไปเข้าป่าละวางซึ่งทุกอย่างแล้วก็นั่งสมาธิบำเพ็ญบารมีแต่เราขอเลือก
อืม
สร้างความดีซึ่งเรารู้เลยว่าความดีที่ทำยากที่สุดเนี่ยคือความดีที่ทำออกอย่างเดียวคือความดีทำดีเพื่อแผ่นดินก็เลยไปทำเรื่องภาคใต้
อืม
อันนี้เขาเรียกแสวงหา ข้อเรื่องธรรมะเพื่อเอามาใช้ในชีวิต
ค่ะ ค่ะ เมื่อสักครู่คุณหญิงหมอพูดว่า ทำ ทำดี ให้ออก ทำดีออก
ค่ะ
ไม่ใช่ทำดีเข้า
ค่ะ
หมายถึงอะไรคะ
คือโดยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเรา ทำงานเอ้ย บริจาคทาน เราจะอธิษฐาน
ค่ะ
เวลาถวายพระสวดจะอธิษฐานว่าให้ตัวเรา
<chuckles>
ทีนี้เราฝึกใหม่
ค่ะ
เราจะต้องไม่ทำเพื่อให้เรา
อืม
ซึ่งซึ่งซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยมองว่า มันยากนะเพราะเรามันต้องไม่งกคือมันเหมือนกับแทนที่จะเอาบุญบารมีนี่มาปกปักเรารักษาเราเนี่ยเราเอาไปให้คนอื่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็เริ่มเรียนรู้จากธรรมะว่ามันเป็นเรื่องยากแต่ถ้าทำแล้วเนี่ย ในเชิงวิทยาศาสตร์ก็คือมันเป็น double อะประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ อืม
นี่คือสิ่งที่เขาเรียกทำออกค่ะ
อา เรา เราได้สนทนากันในวันนี้เนี่ย พอจะมองเห็นประเด็นหลาย ๆ ประเด็นที่คุณหญิงหมอพูดถึงว่า จากการหล่อหลอมกล่อมเกลา จากครอบครัว
ค่ะ
นะคะ แล้วก็จากการที่เราทำงานที่เรามองเห็นความตายที่อยู่ข้างหน้าหลากหลายรูปแบบ
กลัวเธอหวั่นไหว
มันก็เลยทำให้เห็น ธรรมะที่ปรากฏ
ค่ะ
หลายท่านอาจจะมองว่าธรรมะมันเป็นเรื่องยาก
กับสิ่ง ร้ายๆที่
ทีนี้เนี่ยแหละค่ะท่านผู้ชมคะ เราจะมาคุยกับคุณหญิงหมอพรทิพย์กันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะว่าสิ่งที่คุณหญิงหมอเห็นอยู่ข้างหน้าคือการตายหลากรูปแบบ
อยากบอกว่า
และตรงนี้เองที่ทำให้คุณหญิงหมอตระหนักว่านี่แหละคือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนจะได้พบ แล้วมันมาเตือนใจคุณหญิงหมอยังไง และก็จากการหล่อหลอมกล่อมเกลาที่มากไปกว่าการสอนว่าสิ่งเหล่านี้คือมันเป็นการกระทำของเราและมันจะส่งผลต่อมาใน ภพปัจจุบันของเราได้ หรือว่าต่อไปในอนาคตได้นะคะ วันพรุ่งนี้ชีวิตไม่สิ้นหวังเราจะกลับมาติดตามการสนทนากับคุณหญิงหมอพรทิพย์โรจนสุนันท์กันต่อนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
มีทางออกและมีฉัน
สวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจ